เดี๋ยวจะมี วิธี
อ่าฮะ
ที่รับมือกับแพะท้องเสียมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่
คือต้องทำยังไงบ้างพี่มี
มือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ที่เรายังศึกษากันไม่ได้
ครับ ครับ
ก้านกล้วยนะคะก้านกล้วยที่เรากล้วยน้ำว้าเราเนี่ยเราตัดมาเลย
ครับ ครับ
เราบิดเอาน้ำประมาณค่อนแก้ว
ครับ
แล้วพยายามกรอกแพะไม่ว่าแพะเด็กหรือแพะโตใช้ได้หมดค่ะ
ครับ
นะยาธาตุน้ำขาวก็ใช้ได้ยาธาตุน้ำขาวนะคะแล้วก็ใบฝรั่ง
ครับ ครับ
พยายามให้เขากินให้ได้
อืม
พยายามให้เขากินให้ได้แล้วเขาก็จะหายเองค่ะ
ครับ
พยายามทำให้ตรงนี้แล้วก็ถ้าแพะเป็นหวัดอย่าแก้แพ้
ครับ
ลืมบอกไปเนาะว่าถ้าแพะเป็นเป็นปอดเนาะให้ใช้ยาของแก้อักเสบหรือยาทีซีไมซิน
ครับ
ของคนนี่แหละค่ะใช้ของคนนี่แหละ ให้เขากิน
ยา
ยาคนเรานี่แหละค่ะ
ที่ ชื่ออะไรนะพี่
ทีซีไมซิน
ทีซีไมซิน
ใช่รักษาค่ะรักษาแล้วเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นรักษาภายในเขา
ครับ ครับ
จะหายน้ำมูกหายอะไร
อืม ครับอืม
ซื้อมาไว้เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อขาวคอดำนี่เหรอพี่
เป็นลูก นี่ขาวคอดำบอดำ
อ๋อ นี่เนาะ
บอดำ
คอพัน
อืม เปลี่ยนก็ได้หรือจะซื้อก็ได้
อ๋อเนี่ยครับ
จะได้
พ่อพันธุ์ กี่ขวบแล้วพี่กี่ปีแล้ว
น่าจะสองขวบ
เนี่ยครับ ทางฟาร์มก็ ถ้าสนใจเปลี่ยน
เปลี่ยน
ก็ก็มาเปลี่ยนได้ใช่ไหมพี่
เปลี่ยนก็ได้ซื้อก็ได้แล้วแต่หรือว่ามีตัวเมีย
อ่า
อยากเอามาเปลี่ยน อยากได้พันพันนะครับบอดำก็มาเอาได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าขอให้ลูกดีมากเพราะว่าทางฟาร์มเอาไว้ไม่ได้คือว่าถ้าเอาไว้ปุ๊บถ้าไปผสมลูกปุ๊บมันก็จะเป็นเลือดชิดนะครับ
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนคอยเปลี่ยนพ่อพันธุ์
ครับ
ไม่ให้ทับลูก
ครับเนาะ
ราคาก็พื้นพื้นเกษตรกรเลี้ยงได้
ครับ ครับ
ราคากันเองมาตกลงกันเอานะครับว่าพอใจเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็ ไม่หนักนะครับก็เริ่มเลี้ยงกันก็ใช้ทุนไม่เยอะนะครับถ้าว่ามีเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะเอาไปขยายพันธุ์นะครับก็มาคุยมาปรึกษากันได้นะครับ
อืม ครับ
ราคาก็กันเองหรือว่ามีแพะมาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าเอาไว้ก็กว่าจะไปผสมลูกปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหานะครับไม่แข็งแรงขึ้นมาก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอีกนะครับ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ
อืมอ่ะ
วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องเกษตรกรมาที่ฐิติมณฑ์ฟาร์มครับ มาที่ตำบลลำพญากลางครับ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับ เนี่ยครับ พาพี่น้องเกษตรกรมา ดูฟาร์มแพะอีกหนึ่งแห่งครับของพี่กำไรครับที่ฐิติมณฑ์ฟาร์มนะครับ เนี่ยครับเป็นบริเวณเลี้ยงแพะที่โล่งแล้วก็ เนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้มี แพะเล็กๆออก ไล่ๆกันเยอะมากครับเดี๋ยวคนอุดรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องเกษตรกรไปสอบถามพี่กำไรว่า มีแนวทางการจัดการฟาร์มมีวิธีการเลี้ยงยังไงบ้างเพื่อนำมาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจครับ นะครับเป็น แพะลูกผสมครับ กำลังกินกระถินกินหญ้าอยู่ครับเดี๋ยวผมพาไปหาพี่กำไรสอบถาม วิธีการเลี้ยงครับ แนวทางการเลี้ยงเพื่อพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้คนอุดรพลัดถิ่นขออนุญาตพาพี่น้องเกษตรกร มาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่กำไรครับที่ฐิติมณฑ์ฟาร์มเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ที่ตำบลฟาร์ม
ตอนตรงนี้ตั้งอยู่ที่
เอ่อตำบลลำพญากลางนะคะ หมู่ที่สิบเจ็ดอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับผม อันนี้พี่กำไรเลี้ยงแพะมานานหรือยังพี่
เอ่อเลี้ยงมาประมาณหนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปี
ค่ะ
นะครับตรงนี้เลี้ยงเป็นแบบอ่าเพื่อชั่งโลขายเนื้อใช่ใช่ไหมครับ
เอ่อ ใช่ค่ะเลี้ยงเลี้ยงแบบขายเนื้อ ชั่งกิโลขายเนื้อค่ะ
ครับอ่า ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับพี่
ก่อนหน้านี้ทำเอ่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ๋อแล้วก็เลยอ่าเลี้ยงแพะไปควบคู่กันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ ก็เลี้ยงแพะ ใช่ค่ะ เลี้ยงแพะด้วย
นี่ครับ เป็นยังไงครับหลังจากหันมาเลี้ยงทำอาชีพเลี้ยงแพะนะครับ
เป็นยังไงก็รู้สึกว่าการเลี้ยงแพะนี่มันมีประสบการณ์หลายอย่างเนาะ
ครับ
ทำให้เรารู้หลายๆอย่าง แล้วก็ เราอยากได้เงินที่มัน หมุนเวียนเป็นรายเดือนมากกว่ารายปีค่ะ
ครับ
เราก็เลยหันมาเลี้ยงแพะมากกว่าแต่ทีนี้ก็เลยว่า ตอนนี้ยังศึกษาอยู่
ครับ
เรายังไม่ได้ที่จะออกขายหรืออะไร ตอนนี้เรายังสะสมแพะอยู่นะคะว่า
ครับ
เรายังปล่อยแพะออกไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
คือตอนนี้คือเพิ่งริเริ่มมาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ก็เลยรอให้ได้ในจำนวนที่อ่า
ที่เราต้องการก่อนเราถึงเราถึง
เราต้องการพอสมควรก่อนเนาะพี่เนาะเริ่มเลี้ยงตอนแรกมีกี่ตัวพี่
ใช่ค่ะ เริ่มเลี้ยงตอนแรกมีอยู่สี่ตัว
สี่ตัว
นะคะสี่ตัว
นะครับ แล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้มีอยู่สามสิบแปดตัวค่ะ
สามสิบแปดตัวแล้วนะครับ
ใช่ค่ะรวมทั้งตัวเล็ก
ครับการดูแลยากไหมพี่
ๆ ดูแลยากไหมไม่ยากค่ะ
ครับ
แต่ต้องใส่ใจนิดนึง
ครับ
การดูแลนี่มันเหมือนกับว่าเลี้ยงเด็กเนาะ
ครับ
ปล่อยบ้าง ดูดูบ้าง
ครับ
อ่า แล้วก็มีการว่าเรากลางค่ำกลางคืนเราก็ต้องลุกมาดูเขาบ้าง
ครับ
เหมือนเราเลี้ยงเด็กเนี่ย
อืมเหมือนเลี้ยงเด็ก
ใช่ค่ะเหมือนเลี้ยงเด็ก
เรื่องอาหารการกินล่ะพี่
อาหารทางร้านจะไอทางทางฟาร์มจะไม่ได้ให้แบบหัวอาหารนะคะกินแบบธรรมชาติ
ครับ กินธรรมชาติเลย
กินธรรมชาติ มีกระถินมีหญ้า
ครับ
ค่ะ
คือลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับแล้วการดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมีไหมพี่หนึ่งปีที่ผ่านมา
มีนะคะโรคโรคก็มีบ้าง เป็นโรคพยาธิแต่เรื่องจุกจิกก็จะไม่มีค่ะ
ครับ ครับ
ไม่มี
เรื่องอย่างอื่นไม่มีมีครับโรคพยาธิทางฟาร์มมีวิธีป้องกันมีแนวทางที่แนะนำพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างพี่
ไม่มีค่ะ เอ่อทาง ทางฟาร์ม คือจะถ่ายพยาธิทุกๆเดือนทุกวันที่ยี่สิบของเดือน
ทุกเดือน ทุกยี่สิบสองเดือนเป็นโปรแกรมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะเราจะตั้งเป็นของเดือนไว้เลยว่าทุกวันที่ยี่สิบเราจะต้องถ่ายพยาธิแพะ
อืม
เราจะใช้เป็นแบบกรอกนะคะจะไม่ใช้แบบฉีดค่ะใช้เป็นแบบกรอกแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่ว่าจุกจิกอย่างฟาร์มอื่นไม่มีค่ะ
แบบแบบกรอกใช่ไหมพี่ ครับ ครับ เนี่ยครับ ก็จะใส่ใจเป็นพิเศษคือเรื่องพยาธิ
ใช่
ถ้าไม่มีพยาธิแพ้ก็สมบูรณ์แข็งแรงดี
ใช่ค่ะใช่แพะต้องระวังคือโรคปอด
นะครับ ครับ
มันจะมีตัวตัวที่ว่าเราเราต้องระวังที่สุดคือโรคปอด
ครับ
ดูดูโรคปอดดูเรื่องลม
ครับ
ลมลมอย่าให้ลมเข้าคอกมาก
ครับ
อ่าอย่าให้ลมเข้าคอกมากเวลาเขานอนให้เขาแบบ ให้ให้อบอุ่นอะอากาศร้อนได้เป็นดีอย่าให้ลมถูกเขาเยอะ
ครับ ครับ
เขาจะเป็นปอดค่ะ
อ๋อนี่ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่เข้ามารับชมช่องคนอุดรพลัดถิ่นนะครับการรับมือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บการเรื่องพยาธิก็พี่กำไรก็ทำทุกเดือนทุกวันที่ยี่สิบ
ใช่ ใช่
แล้วก็ข้อควรระวังก็เรื่องลมเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะลม
ร้อนอยู่ได้อ่ะ
ร้อนอยู่ได้แต่ลมกับอากาศหนาวเขาจะอยู่ยาก
ครับ ครับเราต้องดูแลสักหน่อยหาอะไรมาบังหาอะไรมา
ใช่ ใช่หาอะไรบังๆไม่ให้ลมถูกเขามาก
ครับ
ให้อากาศถ่ายเทแต่ไม่ให้อากาศแบบอับมากแล้วก็ไม่ให้อากาศโล่งมาก
ครับ
เอาแค่พอดี
อืมนี่ครับ นอกเหนืออย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากมายก็
ๆนอกเหนืออย่างอื่นก็ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะเป็นวิชาแพะไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ วิชาแพะต้อง ไปด้วยกันเรื่อยๆทุกวันทุกๆวันเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะทุกวันค่ะทุกวันเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราทุกวัน
<laughs> นี่ครับเป็นอ่าที่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายที่ว่ายากก็ไม่ได้ยากเนาะพี่ครับแต่
ใช่ค่ะว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย
ครับ
แต่ยากไหมก็ไม่ยากเราต้องการความใส่ใจกับเขานิดนึงเหมือนเราเลี้ยงเด็ก
ครับนี่ครับถ้าเราจับจุดได้ถ้าเราอ่า ดู กับเขาอยู่กับเขาทุกๆวันเราก็อ่าเป็นเรื่องง่ายไปเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ถามว่าเขาพูดรู้เรื่องอะไรไหมเราก็หมั่นสื่อสารกับเขาเขาจะรู้เรื่อง
ครับทางฟาร์มนี่จะปล่อยให้มาเล็มกระถินกินหญ้าอย่างนี้ตั้งแต่กี่โมงพี่
เก้าโมงค่ะ
เก้าโมง
เก้าโมงให้น้ำค้างน้ำค้างแห้งอย่า
ปล่อยจาก น้ำค้างแห้งก็จะปล่อยมาตั้งแต่เก้าโมง
ใช่ เก้าโมงค่ะจนถึงค่ำจนเขาอิ่มเขาก็จะเดินเข้าคอกเอง
อ๋อ จะรู้เวลาเอง
เขาจะรู้เองเขา
ครับได้เวลาก็เข้าก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ยุ่งยากค่ะไม่ยุ่งยาก
ครับ
เพียงแค่ต้องการความใส่ใจเพราะอุบัติเหตุแพะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
อืมคือยังไงครับพี่
บางครั้งเขาชนกัน
ครับ
แล้วบางทีเขาจะลงกระถินอย่างเงี้ยขาเขาจะไปขัดกับไม้บ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อ
เราถึงต้องเฝ้าเขา
ครับ
แต่เฝ้าก็คือนอนมัดเปเฝ้าอะไรเฝ้าคืออย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็ทำอย่างอื่นที่จุกจิกไปของเราไปได้
ครับ ครับ อืมครับ
คอยฟังเสียงเขาเพราะว่าเขาจะร้องเสียงดังเราก็จะวิ่งมาดูเขาแค่นั้นเองค่ะ
ครับว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ นี่อ่าได้ลูกมากี่รุ่นแล้วพี่ตั้งแต่เลี้ยงมาครับ
อ่าได้ประมาณที่ทยอยคลอดเนาะ
ครับ
ได้รุ่นเนี้ยคือรุ่นใหญ่สุดคือคือคอกใหญ่เลยได้มา เก้าตัวชุดชุดเดียวชุดเดียวเพียงเพียงเพียงค่ะเพียงแค่ไม่กี่วันสองสามวัน
เก้าตัวเลย ชุดเดียวเก้าตัวเลย ครับ
แต่นอกนั้นก็ทยอยคลอดทีละแม่ทีละสองแม่
ครับ
ค่ะ
แพะนี่จะให้ลูกอ่าตัวเดียวหรือลูกแฝดพี่
มัน แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์เนาะ
ครับ
ค่ะบางครั้งก็แม่แรกเนี่ยท้องแรกเนี่ยก็จะให้แฝดเลยก็มี
ครับ
บางครั้งแม่สองแม่สามจะให้ตัวเดียวก็มีค่ะ
ครับ
มันแล้วแต่
ครับ แต่เป็นอาชีพที่คืนทุนไว ได้ผลผลิต
ใช่ค่ะ ได้ผลผลิตเร็ว
เร็วเนาะพี่
เร็ว ได้ผลผลิตเร็วแต่ได้น้อยแต่ได้เรื่อยๆมันไม่เหมือนกันที่เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่จะเป็นปีหรือสองปีที่จะได้คืนทุนใช่ไหมคะ
ครับ ได้น้อย ครับ ครับ
แต่แพะเนี่ยคือถ้าเราจะขายเนี่ยเราก็ขายได้แล้วแต่เรายังไม่ขายเฉยๆ
ครับ
อ่าเราก็เลยว่าต้องสะสมไว้ให้มันพอที่เราจะหมุนเวียนเป็นรายเดือนได้เราถึงจะ
ครับอ๋อ เป้าหมาย
คือถึงจะปล่อยเป้าหมายคือเราต้องการหมุนเวียนเป็นรายเดือนค่ะ
ครับมีเอาแพะนี่เพื่อมาสร้างรายได้เพื่อเป็นอ่ารายได้หมุนเวียนทุกทุกเดือนเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเรา
คือต้องให้มันได้จำนวนตามที่
ตามที่เราต้องการใช่ค่ะตามที่เราต้องการพอที่เราจะหมุนเวียนได้
อ่าเหมาะสมก่อน ครับผม ครับ นี่ครับ ก็ฟาร์มของพี่กำไรก็บริเวณกว้างขวางดี แล้วก็มีที่เดินเล่นมีที่อ่ารีแลกซ์ของแพะเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อาหารพี่กำไรก็อ่าเน้นที่จะลดต้นทุน คือส่วนใหญ่ก็เป็นกระถินกับหญ้านะครับ คือเหมือนที่ทางอ่าหลายๆท่านเคยแบ่งปันมานะครับ ว่าลดต้นทุนแล้วกำไรเราจะได้เพิ่มขึ้น
ใช่
ถึงราคาแพะจะลดแต่ว่าต้นทุนเราไม่มี
ใช่ค่ะต้น
เอาใบไม้มาแลกเงินอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แปลจากใบไม้มาเป็นเงินเราก็อยู่ได้แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะ
นะครับเป็นไอ ครับ ครับ
ในในบ้านเรานี่คือกฐินเรามี
ครับ
แล้วก็หญ้าเราก็มีอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเออไม่ได้ลงทุนอะไรมาก
ครับ
มีแค่ค่าน้ำมันใส่รถไปตัดมาให้เขาแค่แค่นั้น
ครับอืมนี่ส่วนที่เหลือของกฐินก็เผาถ่านได้อีก
เอาไปเผาถ่าน <laughs> เผาถ่านค่ะ
ครับ
เผาถ่านได้
ครับมีประโยชน์ครบวงจรเลย
ตอน ใช่ค่ะมีประโยชน์
นะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมหรือว่าสนใจอยากจะศึกษาอยากจะอ่าเรียนรู้อยากจะทำอาชีพการเลี้ยงแพะหรืออยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มอ่ามาได้ที่ไหนนะพี่อีกสักรอบนึง
อ่า มาที่ตำบลลำพญากลางนะคะบ้านโคกนนทรี
ครับ ครับ
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามครับ
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้าครับ
สามสามสี่เก้าค่ะ
สามสามสี่เก้าครับ
ค่ะ
นี่ครับติดต่อสอบถามหรือว่ามาพูดคุยกันเพื่อ
แลกเปลี่ยนเนาะ
แลกเปลี่ยนกันเผื่อพี่น้องที่สนใจหรือว่าเลี้ยงอยู่อยากจะนำข้อมูลอยากจะนำความรู้มาแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีนะครับมา
มีอะไรก็
ติดตามรับชมมาแลกเปลี่ยนกันได้
ถามกันได้ค่ะ ค่ะถามกันได้
นะครับ เนี่ยครับเป็นเกษตรกรผู้ที่หันมาเลี้ยงแพะได้หนึ่งปีแล้วก็บอกว่า
จากสี่ตัวค่ะ
จากสี่ตัวตอนนี้
สามสิบแปดตัว
สามสิบแปดตัวแล้วนะครับเป็นอาชีพอยากจะแนะนำอยากจะ
ภายในหนึ่งปี
ฝาก พี่น้องเกษตรกรนะครับครับผมวันนี้คนอุดรพลัดถิ่นต้องขอขอบคุณทางพี่กำไรนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่สละเวลามาแนะนำสละเวลามาแบ่งปันความรู้ครับ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ มีอะไรก็ มาสอบถามมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
ครับผมนี่นะครับเจ้าของฟาร์มใจดีนะครับอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเข้ามาดูที่ฟาร์ม
ค่ะ
อ่าก็คนอุดรพลัดถิ่นก็จะได้ นำที่อยู่นำเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปให้พี่น้องเกษตรกรเพื่อสอบถาม ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับวันนี้คนอุดรพลัดถิ่นต้อง ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่นมาโดยตลอดครับ ฝากติดตามว่าคลิปต่อไปคนอุดรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปที่ฟาร์มไหนไปดูแพะ
ปิด ปิดปิดไหม
ที่ไหนอีกนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้คนอุดรพลัดถิ่นลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม